เพื่อเสริมพลังใจให้กับทีมผู้บริหารนะคะ ทั้ง คุณครูและก็ผอ.ที่ผ่านมา3ท่านเมื่อกี้นะคะ ครูวิชาการนะคะแล้วก็
รวมแล้วช่วงเช้าเนี่ย8 ท่าน
ท่านผอ. 2คนนะคะแล้วก็รวมทั้งหมดขอผู้ทรงช่วงนี้สัก2ท่านนะคะพี่ยุ้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ท่านอาจารย์ดารณีเชิญเลยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะก็ต้องขอแสดงความ ชื่นชมแล้วก็ดีใจจริงๆได้เรียนรู้ จาก คุณครูโดยเฉพาะคุณครูแล้วก็ทางฝ่ายวิชาการและทั้งผอ.คือมันเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันทางโรงเรียนเราเห็นว่า ตัวนี้เป็นอันที่ว่าโดยลำพังเนี่ยในเด็กหนึ่งคนเนี่ย ที่คุณครูตั้งแต่คุณครูน้ำแล้วคุณครูทุกท่านเนี่ยชี้ให้เห็นว่า ในเด็กหนึ่งคนที่เป็นหัวใจสำคัญ เนี่ยเราต้องการคน ที่อยู่ในระบบนิเวศของเด็กทั้งหมด คือครูทุกคนในโรงเรียนต้องเข้าใจผู้อำนวยการต้องเข้าใจ ลงไปรับรู้ปัญหา ทั้งหมด นะคะ ลงไปรับรู้แล้วก็เข้าใจปัญหา ที่สำคัญคือ ทุกคนเอาเด็กเป็นตัวตั้งอันนี้เป็นที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะ แล้วก็ในฐานะที่เรียนทำงานกับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษแล้วเราก็มี ปัญหาเรื่องของการไปลงความเห็นว่า เด็กเนี่ยเป็นเด็กพิเศษเป็นเด็ก LD บางแห่งเนี่ยบอกโรงเรียนหนูมีเด็ก LD ครึ่งโรงเรียนแต่ที่ฟังวันนี้เนี่ยโอ้เป็นความสุขเลยนะคะของ ทางโรงเรียนแล้วของครูคือ แม้กระทั่งเด็กหนึ่งคนของครูน้ำครูน้ำก็หา ต้นตอของสาเหตุคือพฤติกรรมทุกพฤติกรรมเนี่ยมีสาเหตุเพราะถ้าเราเข้าใจหลักการเนี่ยก็คือ เราต้องถามว่าพฤติกรรมที่เด็กแสดงออกนั้นเนี่ยกำลังทำหน้าที่อะไร เด็กกำลังหลีกเลี่ยงงานใช่ไหม เขาหลีกเลี่ยงเพราะเขาทำไม่ได้ใช่ไหมหรือเขาไม่เข้าใจ หรือเขาจะเรียกร้องความสนใจเพราะถ้าเราเข้าใจ ปัญหาของนักเรียนเนี่ย ใช้กระบวนการสังเกตอย่างใกล้ชิดดูจุดเด่นจุดด้อยเหมือนที่คุณครูนั้น คือเด็กหนึ่งคนเนี่ยที่เราให้ความสำคัญตั้งแต่ปฐมวัยเนี่ยเราจะสามารถวางรากฐานที่เข้มแข็งแล้วก็จะเป็นลดปัญหาในระยะยาวเนี่ยได้อย่างมาก หรือในโรงเรียนบ้านกู้กูเนี่ยนะคะที่ มีกระบวนการสอนเสริมให้เด็กเนี่ยอันนี้เป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเลยอาจารย์อาจจะไม่ได้ไปคิดถึงว่าเนี่ยมันคือ RTI นะ Response to Intervention แต่อาจารย์ทั้งคุณครูทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย คิดทำด้วยหัวใจของการเป็นครูที่จะช่วยเหลือเด็ก แต่มันก็เป็นการกระบวนการคือการลงไปช่วยเด็กก่อนที่เราจะไปวินิจฉัยว่าเขาเป็นเด็กพิการเขาเป็นเด็กพิเศษ คือเพราะฉะนั้นตัวอันเนี้ยจะเป็นโมเดล ของกระบวนการ ให้ความช่วยเหลือเด็ก ที่ เรียนด้วยระบบปกติแล้วเนี่ยไม่เพียงพอเขาต้องการการเสริมที่มากขึ้น แล้วก็โชคดีที่คุณครูครั้งแรกไปไม่หมดครั้งที่สองไปได้ 100% ถ้าไปยังไม่หมดเนี่ยท้ายสุดถ้าคุณครูทำติดตามไปเนี่ยเราก็จะคัดกรองได้เป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษถูกตัวถูกต้องจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ เป็นรูปแบบที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เรียนก็มีข้อเสนอของ ในการนำเสนอของคุณครูของผู้อำนวยการเนี่ย ที่เรากสศเองเนี่ยหรือดร.อุดมเนี่ยน่าจะ ได้จัด เรียนเชื่อมั่นว่าอาจารย์ ในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ตรงเหมือนกับคุณครูที่นำเสนอในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ตรงของคุณครูเนี่ยคือผลงานที่มีคุณค่ายิ่งแล้วก็เห็นด้วยกับ การที่จะให้คุณครูเนี่ยได้เขียน แล้วก็รีเฟล็กตัวนี้ออกมาเพราะตัวนี้คือ ตำราที่ดีที่สุดก็จะมาจากครูด้วยกันเองเนี่ยนะคะจริงๆเรามีความเชื่ออย่างนั้นอาจารย์เราอยู่ใน อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีประสบการณ์ด้านหนึ่งเพราะถ้าเอามารวมกันแล้วก็ ประสานบูรณาการกันเนี่ย มันก็จะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้เพราะว่าจิตวิญญาณของความเป็นครูที่ทุกท่านแสดงออกมาเนี่ย มันจะสามารถถ่ายทอดให้กับเพื่อนครูด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนก็ขอ อนุญาต ชื่นชม เวทีนี้แล้วชื่นชมคุณครูทุกคนแล้วก็เราอาจจะต้องนำโมเดลที่เราทำเนี่ย ขยายผล เพื่อที่เราจะไม่ได้ไปตีตราว่าเด็กที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้นี่เป็นเด็ก LD ถ้าเป็นเด็ก LD เนี่ยมันเป็นเด็กพิการไปแล้วนะคะ
ค่ะ
มันจะอยู่ในกลุ่มเด็กพิเศษไปแล้วอันนั้นก็เป็นการตีตราเด็กนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะท่านอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ท่านอาจารย์เจือจันทร์เพิ่มเติมไหมคะค่ะ
เพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
คือที่จริงเนี่ยท่านผอ.เนี่ยนะคะเดียนก็เข้าตามในเวทีPLC ออนไลน์เห็นท่านเนี่ยให้ความสนใจมาก ทั้งในฐานะที่เป็นผอ.แล้วก็ อยู่ในกระบวนการเพราะนั้นท่านก็เรียนรู้ไปด้วยในตัวเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งดี โดยสรุปก็คือว่าท่านผอ.เนี่ยท่านเป็นผู้นำจัดการ ทางด้านวิชาการมากนะคะที่สามารถจะไปนำพาให้โรงเรียนทำอันนี้ได้ประโยชน์ที่เป็น whole school approach ได้ดีมากนะคะแต่ท่านสนใจด้วยไงไม่ใช่ว่านั่งให้คุณครูไปจัดแล้วก็เสร็จแล้วก็มารายงานแต่ร่วมอยู่ในกระบวนการนั้นเห็นเป็นที่ประจักษ์นะ ในการเข้าร่วมวงหลายครั้งนะคะต้องขอบพระคุณก็อยากให้มีผอ.แบบนี้มากๆหน่อยนะคะท่านจับประเด็นได้ดีมากแล้วก็สามารถเผยแพร่ แต่นี้สำหรับคุณครูเนี่ยก็ขอเพิ่มเติมเล็กน้อยว่า นอกเหนือจากที่ท่านหลายท่านพูดไปแล้วเดนคิดว่า อันนี้เป็นหัวใจหลักอันประการหนึ่งที่ครูเนี่ยเอาเด็กเป็นศูนย์กลางนะเป็นศูนย์การเรียนรู้และในการที่ทำPLC ออนไลน์ที่มีคุณค่าก็คือว่าเหมือนเราจะสอบอ่ะ เราก็ต้องไปเตรียมตัวไปศึกษาหาความรู้อะไรมาเพิ่มเติมด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ๊ะ มาเป็นต้นเรื่องแล้วเดี๋ยวเราจะอะไรด้อยไปเพราะมันเป็นการเตรียมตัวที่ดีการเตรียมตัวที่ดีก็คือการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างครูฟางเป็นต้นเนี่ยไปศึกษาจากที่ไหนที่ไหนมาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเรียนสรุปว่าPLC ออนไลน์เนี่ยมันเป็นเครื่องมือ เป็นกระบวนการที่ทำให้ครูเนี่ยไม่ว่าครูต้นเรื่องหรือครูที่ ร่วมอยู่ในวงเนี่ยได้ศึกษาการเรียนรู้เพิ่มขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ระหว่างทำเนี่ยจะเห็นว่าทักษะของครูที่ทำให้ว่าครูฟางครูก้อยครูอะไรอีกคนครูเฟยเฟิร์นเนี่ยนะ คือ ครูได้เพิ่ม เขาเรียกศักยภาพในตัวเองมากในกระบวนการเรียนการสอนเช่น ครูบอกรู้จักดึงคำศัพท์ที่มีอยู่ในตัวเด็กเนี่ยออกมา แทนที่จะใช้คำศัพท์ของสพฐเป็นตัวตั้งเนี่ยคือเข้าใจแล้วล่ะครูสามารถไปดึงศักยภาพของเด็กออกมาได้แล้วทำให้การเรียนเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นแล้วก็เด็กได้สนุกด้วยแม้กระทั่งการเรียนผ่านไอ้มือถืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นต้นเนี่ยนะ ทำให้ครูได้เปลี่ยนบทบาทตัวเอง แล้วก็ที่เรียนชมแล้วก็อยากจะใช้คำว่าครูเนี่ยมีถ้าภาษาชาวบ้านคือมีลูกเล่นเพิ่มขึ้น จริงๆก็คือยุทธศาสตร์การจัดการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นแต่ครูมีลูกเล่นทำให้เด็กมีความสนุกแล้วก็มีการเรียนรู้นะคะ อีกทักษะหนึ่งที่เรียนฟังดูเนี่ยและกระบวนการเนี่ยก็คือว่า ครูก็เพิ่มทักษะในการที่จะตั้งคำถามคือบอกช้อนคำถามไปเรื่อยๆนะฮะก็เหมือนอย่างที่อาจารย์สุจิราพูดถามคือสอนเนี่ย มันก็คือทำให้การเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ เป็นสองทาง คือไม่ใช่ครูตั้งคำถามอย่างเดียวแล้วก็เด็กทำแต่นี้ครูตั้งคำถามไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงได้บอกว่าไอ้ value ของ PLC ออนไลน์ตรงนี้เนี่ยหนึ่งทำให้ครูไปหาความรู้เพิ่มเติมสองเกิดวง PLC ที่แท้จริงคือมีการเรียนรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ ครูได้เพิ่มทักษะของตัวเองนะคะ นี่ที่เดียนสงสัยอยู่ 2-3 ประเด็นก็คือว่า เวลาเราจัด PLC ออนไลน์เนี่ย เรา ครูที่มาร่วมเนี่ย บางทีไม่ใช่ครู ในสาระเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่สาระเดียวกันก็อาจเรียนรู้ในกระบวนการแล้วก็เรียนวิธีการอื่นไปด้วยนะคะ แต่มีบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นสาระเดียวกันเนี่ย อาจจะ มีการแลกเปลี่ยนกันในเชิงเนื้อหาการเรียนการสอนมากขึ้นเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูว่า ใน reflection ของครูเนี่ยในวงอาจจะยังน้อยไปเพราะว่า สมมติว่าเขาจัดการเรียนการสอนเรื่องคณิตศาสตร์ครูที่มาร่วมวงไม่ได้อยู่ในคณิตศาสตร์ก็อาจจะแชร์ ประสบการณ์น้อยไปหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นอาจจะดูว่ามันจะมีกระบวนการยังไงแต่ไม่สงสัยว่าได้เรียนรู้กระบวนการเรียนรู้การสอนเนี่ยอันนี้แน่นอนแต่การเพิ่มพูนในเชิงวิชาการเนี่ยในสาระวิชานั้นเนี่ย มันจะทำยังไงที่ให้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเดนคิดว่าไอ้ value ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดทั้งครูต้นเรื่องเกิดทั้งครูที่ร่วมอยู่ในกระบวนการนะคะแล้วก็ ท่านผอ.เองนะคะที่สามารถนำพาที่ท่านผอ.เองแล้วก็ครูวิชาการเนี่ยมันจะได้ประโยชน์กลับไปที่ครูคนอื่นๆในโรงเรียนนะคะอันนี้ก็ฝากด้วยอันนี้ก็ฝากทางสยามกัมมาจลหน่อยว่าเราจะมี
ค่ะ
อีกทีหนึ่งไหมอีกหน่อยหนึ่งไหม ที่ลองสืบเสาะดูว่าในโรงเรียนเนี่ยเขามี PLC ที่เข้มข้นไหมอย่างที่คุณหมอวิจารณ์พูดนะว่ามีไหมนอกเหนือจากที่มาทำ
ค่ะ
PLC ออนไลน์แล้วค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ต้องรีบหน่อยเพราะว่าเที่ยงครึ่งไปแล้วค่ะขอบคุณ
คงจะต้องสืบเสาะกันนะคะต่อนะคะค่ะเช้านี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าอาจจะดูเป็นเหมือนการรับในเชิง passive นิดหน่อยนะคะแต่พี่ติ๋มเชื่อว่าเราน่าจะ active กันในความคิดนะคะอาจจะเป็นการเรียนรู้จากเคสเนาะแต่คิดว่าระหว่างฟังเนี่ยโหจริงๆแล้วแต่ละท่านเนี่ย สกัดมาเนี่ยแทบจะละจากการฟังเนี่ยได้ยากมาก
คราวนี้ ในส่วนของท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่ อยากที่จะ แชร์ความเห็น อย่างนี้ได้ไหมคะ ถ้าท่านอยู่กับเราจนถึงช่วงบ่ายเนี่ย ตอนก่อนที่จะเริ่มบ่ายเนี่ย ก็ท่านแจ้งเรามานิดนึงว่า อยากมีประเด็นอะไรที่จะ feedback นะคะ เราก็จะเปิดให้ท่านเนี่ยได้ feedback ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการช่วงที่สอง เพราะช่วงที่สองเนี่ยจะไม่พูดถึง content แล้วนะคะ จะพูดถึงกระบวนของการทำ PLC ซึ่งอาจารย์เลขาก็สนใจว่า Note Taker มีบทบาทอะไร แต่ว่า ช่วงบ่ายเนี่ยจะพูดทุกบทบาทเลยค่ะ ฟาจะมีบทบาทอะไร Note Taker มีบทบาทอะไร หรือว่า ทีม support ต่างๆเนี่ยจะมีบทบาทอะไร นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเรียนรู้อย่างเข้มข้นเลย แต่ก่อนที่จะมาเรียนเรื่องกระบวนการเนี่ยเอาช่วงเช้าให้จบก่อนว่าถ้ามี feedback เนี่ยท่านผู้ทรงคุณวุฒิหรือท่านผู้อำนวยการหรือคุณครูท่านไหนหรือวิชาการท่านไหนเนี่ยอยากจะ feedback ช่วย เรียกว่าแจ้งคุณติ๋มคุณยุ้ยก่อนเลย แล้วเราก็จะจัดเวลาให้ feedback ในช่วงก่อนที่จะเริ่มนะ session ที่2ช่วงบ่าย แต่เช้านี้คงไม่ไหวแล้วติ๋ม
เดี๋ยวช่วงนี้เราก็น่าจะปิดวงกันด้วยส่งรูปหัวใจให้กันแล้วก็ไปทานข้าวกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันที่ บ่ายโมงครึ่ง